มื้อนี้สิพาไปเที่ยวบ้านโป่งนกนะครับตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับ อันนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ขี่พาบ้านวังไอจิตมาเลยนะครับแล้วก็ข้ามสะพานตรงนี้มาเนาะครับพอข้ามมาแล้วก็สิเป็นอำเภอเทพสถิตนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราอยู่บ้าน วังไอจิตเนี่ยอยู่อำเภอหนองบัวระเวเนาะครับบัดนี้ข้ามสะพานมาแล้วก็สิเป็นอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับ ถนนหนทางก็สิเป็นถนนลาดยางผสมกับ ถนนคอนกรีตนะครับสลับกันไป อันนี้ผมเพิ่งมาเส้นนี้ครั้งแรกนะครับ ที่จะเข้าไปโป่งนกเนาะผมบ่เคยมาเส้นนี้จักเทื่อตั้งแต่เกิดมาเนาะ เพราะว่าบางเทื่อก็บ่ได้เที่ยวเส้นนี้เนาะครับ ไปเที่ยวเส้นพูนเข้าทาง วังกะทาเนาะครับ เข้าทางวังกะทาเอา เพราะว่าเส้นนี้บ่ค่อยได้เที่ยวปานใดพี่น้อง อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ ก็เป็นถนนคอนกรีตจังซี่แหละครับพี่น้องแล้วสองฝั่งทางก็ที่เป็นปลูกมันครับ ปลูกมันอ้อยแหน่จังซี่ครับสลับกันไปเพราะว่าอ้อยถือว่าจะเป็นมันเนาะ แต่ว่าออกมาจากบ้านวังไอจีดมาฮอด บ้านนั้นโป่งนกก็บ่ไกลครับบ้านโป่งนกก็ ที่ประมาณโล2โลนี่แหละครับมันอย่างหลายครับจะเป็นถนนคอนกรีตแบบนี้เลย แต่ก่อนเป็นถนนลูกรังเนาะครับ ผมย้านหลงผมก็เลยบ่กล้าขี่มาเส้นนี้จักเที่ยครับ บัดนี้พอผมเบิ่งแผนที่เล็กน้อยแล้วก็ กล้าขี่พามาเลยนะครับพาหลังบ้านบ้าน วังไอจีดมาเนาะครับก็มาสอดนี่แหละครับ ถ้าทางขวามือนี่ที่ไปบ้านไทรงามเนาะครับซ้ายมือก็ที่เข้าโตโป่งนกนะครับ แล้วก็ออกไปอู้ทางวังกะทาได้พี่น้อง นี่ครับ นี่คือภาพมุมสูงของบ้านโป่งนกพี่น้อง นี่คือจะจากกันเส้นสายงามเนาะครับ เพื่อจะเข้าโป่งนกเนาะนี่ ถนนเส้นที่เป็นแบบนี้อบตก็อยู่ทางซ้ายมือนะครับอบตโป่งนก แล้วก็อนามัยก็จะอยู่ทางซ้ายมือเขาเนาะ ทางหน้านี่ก็สิเป็น สามแยกเพื่อจะไปบ้าน สุขประเสริฐนะครับ ออกไปพูนครับ ออกไปบ้านนายางกักได้พี่น้อง ทางซ้ายมือนะทางขวามือนะเป็นสามแยกเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงเลยครับ เพราะว่าผมมื้อนั้นผมไปยามมื้อแลงแล้วบัดนี้เวลามันน้อยพี่น้องแล้วมันเก็บภาพบ่ได้หลายมุมเนาะครับ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆครับ เพราะว่า แสงมันบ่ได้พี่น้องแสงบ่ได้แล้วบัดนี้ ถ้าเราถ่าย อันนั้นมานี่ย้อนแสงมานี่มันจะบ่เห็นเลยบ่เห็นบ้านนะครับ นี่คือหม้องสามแยกนะครับถ้าจะไปพู้นล่ะครับ ไปบ้านนายางกักได้พี่น้องออกไปเทียบตัวอำเภอเทพสถิต เราขี่มาเรื่อยๆนี่ก็ เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่หมู่บ้านหนึ่งครับสำหรับ หมู่บ้านโป่งนกนะครับตำบลโป่งนก อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับ ก็เป็นหมู่บ้านและที่ตั้งของตำบลโป่งนกเนาะก็เลยใหญ่ ใหญ่กว่าทุกหมู่บ้านที่เราเคยผ่านมาเนาะ นี่ครับเบิ่งบรรยากาศมุมสูงอีกมุมหนึ่ง เสียดายมันถ่าย ย้อนแสงมาบ่ได้ครับ ถ้าถ่ายมาทางพุ่นได้จะงามอีกแบบหนึ่งเลยครับ พอดีไปช่วงค่ำๆเนาะบัดนี้ แสงอาทิตย์ ถ้าถ่ายมุมนั้นมันจะบ่เห็นบ้าน เรือนเนาะครับ ก็เลยถ่ายได้มุมเดียวพี่น้องต้องขอโทษไปสำหรับ FC บ้านโป่งนกเนาะได้แต่มุมนี้มุมเดียวเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็งามไปอีกแบบครับงามอีกแบบเดี๋ยวถือโอกาสหน้าฟ้าใหม่เดี๋ยวที่ไปถ่ายให้อีกรอบเนาะครับ บัดนี้ขี่เข้ามาบัดนี้ครับขี่เข้ามาในตัวบ้านซ้ายมือนี่จะเป็นอบต.โป่งนกนะครับ อบต.โป่งนก ซ้ายมือเฮาเนาะเบิ่งถนนหนทางบ้านเพิ่นน่ะเด้อพี่น้อง นี่ครับขับมาเรื่อยๆในตัว บ้านโป่งนกเนาะ ก็เป็นบ้านใหญ่บ้านหนึ่งครับ เป็นที่ตั้งของตำบลโป่งนกครับแล้วก็เป็นตำบลใหญ่ครับตำบลนี้มีหลายหมู่บ้านครับ นี่ พอมาถึงช่วงนาอนามัยนะครับ จะเป็นทางแยกเลี้ยวขวาออกไปทางบ้านนายังกักเนี่ยเนาะครับถ้าตรงไปก็พูดละบ้านวังกะทาพี่น้อง ซ้ายมือนี่ก็เป็นอนามัยเนาะครับ นี่ครับผมไปกับช่วงค่ำๆแล้วพี่น้องช่วงแลงๆแล้วตะเวนใกล้ตกดินแล้ว เลยถ้าถ่ายมุมจากมุมทางวัดมาทางพี่ก็ที่เป็นมุมย้อนแสงบัดนี้มันที่บ่เห็น บ้านเนาะครับก็เลยถ่ายได้มุมเดียว เดี๋ยวที่หาโอกาสไปอีกเที่ยนึงอยู่ครับสำหรับบ้านโป่งนกเนาะเพราะว่า มันเก็บภาพได้บ่ได้ครบทุกมุมเนาะครับ เสียดายคือกันครับเพราะว่า ไปค่ำโพดพี่น้องไปค่ำโพดส่วนที่ออกมาจากบ้านวังไอจีดก็ค่ำแล้วเนาะครับเพราะว่าไปเก็บภาพบรรยากาศบ้านวังไอจีดก่อนแล้วค่อยมาบ้านโป่งนก ก็เสียโอกาสจุดนี้ไปเลยเสียดายคือกันครับพี่น้องเสียดายคือกัน พอขับมาเรื่อยๆเนาะครับวัดก็ที่อยู่ทางซ้ายมือเนาะครับวัด เป็นวัดที่ใหญ่แล้วก็มีป่าหลายพี่น้องร่มรื่นดีขนาดเลยพุ่นนะครับ นี่คือวัดเนาะครับ วัดเพิ่นก็ใหญ่แล้วก็ ร่มรื่นดีครับ ต่อจากวัดก็สิเป็นโรงเรียนเนาะครับเนี่ยติดกับวัดเลย โรงเรียน ก็เป็นโรงเรียนใหญ่นะครับโรงเรียนใหญ่ ก็เก็บภาพบรรยากาศแบบนี้แหละครับมาฝากพี่ฝากน้องเนาะ จังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปเลยเด้อครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงเป็นประจำเนาะสำหรับคลิปนี้ผมขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณหลายๆครับ